รถอะไรอยู่รถเราเหรอเออเรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วให้ชวนหน่อยสิอืมอยากดูจริงเหรออืมงั้นโชว์โน้ตแชปมาเลยมาเลยจับตาดูว้ดี <c oughs> ไม่มีใครมีรอ่ะรถแบบนี้อืม <c oughs> รับรองจะอึ้งไม่ไม่อันนี้ยังยัง <c oughs> อืมยังเย็นไหมยังไหมนี่ <c oughs> อันนี้ก็ยังไม่ใช่น,นี่หน้าตุนตุนมเอเตอร์เกตเลย ไม่ขับมไม่ขับรถนี้ไม่ขับอ้หเห็นแล้วคนลุกโอ้สังเกตน perceber, taxes, ี่ดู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  ขอทสหน่อยแล้วกันนะอยากใี้ดูไม่คล้ายรถเท่าไหรก่ก็โอเครถจริงๆสปาร์